สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับเรื่องเล่าสยองขวัญนะฮะ ของคุณสกายนะฮะ ในกระทู้พันทิปนะครับ ชื่อเรื่องของคุณสกายเนี่ย ได้มีชื่อเรื่องว่าชุดครุยที่ไม่ได้มีแค่ชุดครุยฮะ ก็คือมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ไปรับฟังกันเลยฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 8 ปีที่แล้วฮะ ลูกพี่ของคุณสกายเนี่ย ขอย่อสั้นๆนะว่าจขลอนะครับ เขาจะเข้ารับปริญญานะครับ ตัวเขาเนี่ยไปเช่าชุดครุยจากร้านร้านหนึ่งอะ เช่าอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เช่าตัด เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นมือสองยันมือ10นะ เพราะสถาบันการศึกษานี้นะ ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบชุดครุยมานานแล้วนะ วันซ้อมนะครับ จขลอเนี่ยจะต้องไปซ้อมที่สถาบันนะ คุณสกายเนี่ยไปด้วยนะครับ เพราะต้องการไปช่วยคุณจขลอเนี่ยถือของนะฮะ เหตุการณ์ก็ปกติดีไม่มีอะไรนะฮะ จนกระทั่งขากลับนะครับ ย้ำนะฮะ ขากลับนะฮะ จขลอแขวนชุดครุยไว้ตรงที่เกี่ยวตรงเบาะหลังนะครับ ก็อยากให้จินตนาการภาพรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะ จะมีที่แขวนอยู่ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นตะขอ ชุดครุยเนี่ยก็จะห้อยอยู่ด้านหลังเบาะนะครับ จขลอของจขลอพอดีนะฮะ นึกภาพตามนะครับ ส่วนตัวของคุณสกายเนี่ยนั่งเบาะหน้าข้างคนขับฮะ ก็นั่งไปเมาส์กันไปนะฮะ สักพักนะฮะ พี่ของคุณสกายเนี่ยหรือจขลอเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าหล่อนหยิบน้ำให้หน่อยหิวน้ำ คุณสกายก็หันหลังเอี้ยวตัวจะไปหยิบขวดน้ำดื่มที่กองไว้ที่พื้นหลังรถนะฮะ แต่จังหวะนั้นเองอะก่อนที่คุณสกายจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำเนี่ย ชุดครุยเปล่าๆนะฮะ อยากให้จินตนาการภาพนะครับ ที่จะแขวนไว้ทางซ้ายมือนะฮะ เคยเห็นไหมฮะ เสื้อผ้าที่แขวนไว้ในรถนะฮะ แต่อันนี้เป็นชุดครุยนะฮะ ที่ไม่ควรจะมีอะไร คุณสกายกลับเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งอะอยู่ในช่องระหว่างชุดครุยตรงกลางอกนะครับ ชุดครุยมันจะเป็นชุดแหวกนะฮะ และจะมีใบหน้าคนโผล่ขึ้นมาตรงกลางอกนะครับ ใบหน้าดำคล้ำฮะ ผมเผ้ายุ่งเหยิงนะฮะ ตาสีแดงก่ำ ปากมีเลือดเปอะเต็มปากเลยนะครับ มีแต่หน้าไม่มีตัวนะฮะ มองคุณสกายด้วยสายตาแบบจะกินเลือดกินเนื้อเลยนะครับ โอ้โห ขนลุกเลยนะฮะ คุณสกายก็ช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เลยรีบคว้าขวดน้ำและส่งให้จขลอแบบหลับตาส่งครับ คุณสกายก็อุทานขึ้นมาว่าพี่ข้างหลังเห็นอะไรไหม แล้วคุณสกายก็เสียงสั่นๆนะ จขลอชะลอรถแล้วหันไปดูเขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไร แล้วเขาก็ถามคุณสกายว่า เราเห็นอะไร เราก็ไม่กล้าตอบนะ เพราะคุณสกายกำลังช็อกอยู่ ก็เลยตอบสั้นๆแค่ว่าเดี๋ยวถึงห้องจะเล่าให้ฟัง พอไปถึงห้อง คุณสกายสั่งจขลอหรือว่าพี่ของคุณสกายเนี่ยเลยว่าห้ามเอาชุดขึ้นมาบนห้องด้วยเด็ดขาดทิ้งไว้ในรถแบบนั้นแหละจขลอก็งงนะฮะ แต่เขาก็ทำตามที่คุณสกายบอก แล้วคุณสกายก็เล่าเล่าเล่าให้จขลอฟังนะครับ คือ ผลสรุปก็คือนะฮะพี่ของคุณสกายเนี่ยหรือจขลอเนี่ยเขาไม่เชื่อนะครับเขาคิดว่าคุณสกายเนี่ยตาฝาดนะครับ เราหันหน้าไปเร็วตาอาจปรับสภาพไม่ทันก็ได้สีชุดกับบ้างเลยผสมปนเปเป็นหลายๆสี พี่ของคุณสกายกล่าวนะครับ คุณสกายก็ ถ้าตาฝาดเนี่ย ทำไมเราเห็นรายละเอียดของใบหน้าผีนั้นชัดเหลือเกินชัดระดับ HD เลยนะพี่ วันรุ่งขึ้น พี่ของคุณสกายเนี่ยหรือจขลอเนี่ย ก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คุณสกายก็เลยคิดว่า คุณสกายเนี่ยคงตาฝาดไปเองอย่างที่พี่เขาว่านะครับ แต่เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะฮะ เนื่องจากจขลอทำงานแล้ว เขาเลยไม่มีเวลาไปคืนชุดนะชุดครุยที่คุณสกายเห็นผีนะ เขาเลยใช้ให้คุณสกายเนี่ยไปคืนชุดนะครับ คุณสกายก็หอบชุดไปที่ร้านนั้นนะในร้านเป็นร้านเล็กๆเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดดีเทลของในร้านนะฮะ ก็คือ รายละเอียดในร้านเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะครับ มีเคาน์เตอร์ยาวๆทางด้านซ้ายถัดมาเป็นทางเดินแค่คนเดียวเดินผ่านได้ฮะ ส่วนทางขวา จะเป็นชุดครุยสถาบันนี้นะแขวนอยู่เต็มไปหมดนะครับ คนในร้านมีประมาณ 4-5 คน มี2คนที่กำลังจับชุดใส่พลาสติกใสๆฮะ อีกคนก็รับไปแขวน ใกล้ๆกันก็มีคนยืนรีดชุดอยู่ ในร้านนะแลดูวุ่นวายมากนะครับสภาพภายในร้านเนี่ย หลังจากคืนชุดรับเงินมัดจำเสร็จ คุณสกายก็คาใจฮะเลยถามพนักงานที่ยืนตรงเคาน์เตอร์ว่า พี่คะชุดครุยชุดเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่าคะ ทุกคนในร้านนะที่กำลัง สารวนกับสิ่งตรงนี้นะฮะที่ว่าทำงานกันอยู่นะฮะในร้านนะครับ หยุดสิ่งที่ทำอยู่ทันทีมองหน้ากันเองแล้วก็หน้าซีดกันหมดเลยครับ เลยตอบคุณสกายนะฮะ ไม่มีค่ะน้องไม่มีไม่มีไม่มีก็คือแย่งกันตอบฮะก็คือเป็นแปลกๆแล้วนะฮะ พี่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยก็เลยตอบคุณสกายขึ้นมาว่าเหงื่อแตกแล้วค่ะพี่คะถามแบบนี้ คุณสกายเนี่ยเลยยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่คุณสกายเจอเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณสกายตาฝาดแน่ๆนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นแม่ย่านางในรถของจขละอหรือพี่ของคุณสกายเนี่ย รถก็คือคันเก่าเนี่ยไม่มีแม่ย่านางนะคุณสกายเขายืนยันนะว่าในรถไม่มีแม่ย่านางนะครับ ก็คือ จบเรื่องแล้วนะเรื่องราวนี้นะฮะมันเป็นเรื่องราวที่อธิบายไม่ได้จริงๆฮะ มันเป็นชุดครุยชุดหนึ่งที่พี่ของคุณสกาย ไปเช่ามา ให้คุณสกายเอาไปคืนก็คือคุณสกายเนี่ยได้เจอผีในชุดครุยนะ ดีเทลของผีเนี่ยรายละเอียดหน้าตาก็คือชัดระดับ HD ที่คุณสกายเขายืนยันว่าเป็นผีนะฮะ ก็ ปากเนี่ยมีเลือดนะครับตาแดงนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะเจ้าของชุดก็อาจจะโดนรถก่อนจะรับปริญญาอาจจะโดนรถชนเสียชีวิตหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับที่ คุณสกายเนี่ยได้เจอนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ อธิบายไม่ได้หรือว่าพิสูจน์ไม่ได้นะฮะแต่ว่า ถามว่าผีเนี่ยมีจริงไหมนะครับผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าผีมีจริงครับเพราะผมเคยเจอมาแล้วนะครับผม ค่ำคืนนี้นะฮะก็ขอบคุณเรื่องชุดครุยที่ไม่ได้มีแค่ชุดครุยนะครับ ของคุณสกายด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามพันทิปคุณสกายนะฮะ เรื่องเล่าสยองขวัญชุดครุยที่ไม่ได้มีแค่ชุดครุยนะฮะไปเปิดอ่านกันได้นะครับผม ก็หรือว่าถ้าไม่อยากอ่านนะฮะก็มาฟังเรื่องราวใน Facebook โอ๊ตอดิศักดิ์หรือว่า YouTube คืนเล่าผีฮะ ค่ำคืนนี้นะฮะถ้าชอบเรื่องชุดครุยที่ไม่ได้มีแค่ชุดครุยของคุณสกายเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์เป็นบัตรเข้าฟังนะครับ คืนนี้ก็เช่นเคยฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ